สวัสดีค่ะนี่คือรายการ Xsiscoming Game นะคะวันนี้อยู่เกม Minecraft เอ๊ะ ไม่รู้จะเล่นอะไร เล่นเกมในตำนานดีกว่า เล่นโหมด hardcore เนาะ ลืมแล้วไงกลับมาเล่นอีกทีก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดี เดี๋ยว อยากได้ประตู2บานอะ คือยัง เอาบ้านหลังเล็กๆก็พอ เฮ้ย เมาส์ฝืดป่าวะ เปลี่ยนเมาส์ใหม่นะมันก็เลยดูฝืดๆไปนิดนึง โอ้ยไวไปเปล่า โอ้โหไม่หันที โอเคแบบกำลังดี เอ๊ะยังไม่ได้เปลี่ยนพื้นเลย บางทีบ้านมันก็ใหญ่เลยนะ ประมาณนี้พอละหนึ่ง สามสาม เก็บ แล้วสร้างบ้านแบบไหนเหรอไม่รู้ดิ <laughs> ก็เรื่อยๆนะ เมาส์ฝืดๆว่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว Minecraft คิดถึงเลยกลับมาเล่น แต่กลายเป็นว่าฮามาชิโหลดไม่ได้ ก็ซวยไป เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง งาน MOL ที่ไบเทคบางนานะ ก็ เห็นเขาบอกว่า เลื่อน งาน เพราะว่าติดการชุมนุม หรือเปล่านะอันนี้ใหม่ก็ยังไม่แน่ใจนะ เป็นเรื่องที่ยังไม่แน่นอน ว่า แปะแปะ เฮ้ย ประตูแบบไหนดี แหมไม่เล่นนานนี่ก็ยังคล่องเหมือนเดิมว้า <laughs> หรือเปล่า อันนี้เล่นเวอร์ชัน 1.5.2 นะครับ <laughs> ยังเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยอ่ะ ไม่ได้เล่นนานคิดถึง เงอะเงอะ ใหม่ชอบไม้โอ๊กมากเลยประเด็น สวยเว้ยสวยเว้ย หลังคา เงาเพิ่มเติม นี่ขนาด 1.5.2 เนี่ย เขาเล่น 1.7 กันหมดแล้ว ไอ้เรา 1.5 เลยขี้เกียจอัพนะ ก็ซองซองเซิร์ฟเซิร์ฟ แต่ก่อนก็ปิด เขาเรียกว่าไง ลบไปหมดแล้ว เนื่องจากว่าไดซีของใหม่เนี่ยมันเต็ม มันเขาเรียกว่าไงวะ คือประเด็นคือมันแบบว่าไม่สมมติไม่ได้โหลดได้ป่ะ ไดซีแม่งครึ่งหนึ่งแล้วอะ เหมือนเขาลงโปรแกรมให้มาอย่างเยอะอะ ลงให้มาเดือกอะไรก็ไม่รู้ ก็กะเอาเลยละขอพ่อล้างเครื่องอยู่ เอ้ย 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 ไอ้ มาคงไม่ค้ามเล่นไม่เป็นหรอกจริงๆอ่ะ ก็มีน้องเก่าเนาะมาบอกว่าเปิดเซิร์ฟนะอย่างนู้นงี้ให้เราเปิดเซิร์ฟ แต่มันโคตรยุ่งยากเลยตอนนั้นอ่ะแบบเฮ้ยแต่พอมันเล่นได้ก็รู้สึกฟินว่ะ แล้วทีนี้มันพอเล่นไปแล้วมันไม่มีคนเล่นด้วยก็เบื่ออะไรลบ อะไรอย่างงี้นะ เสร็จแล้วบ้านเรา เดี๋ยว เอาตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละ ไม่ได้นานไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ อันนี้ที่นอนเราอะ ต้องมีกล่องอะไรเนี่ยอ่ะเป็นกับดัก ตัวคาบตัวเผา เอ้ย สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ อันนี้ก็ เยี่ยมต้องหนังสืออ่าน ปักไฟให้จริงอย่างนี้ โอ้ไม่สวยใช้ได้เอ้ยปักไฟด้านบนดีกว่าไหมเนี่ย เราต้องไม่ปักไฟอะเราต้อง วาง ปักทองเพื่อเป็นสิริมงคล ว้า <laughs> อึบ อึบ เฮ้ย เอ้ย เออ โอเค เอ้ยใช้ได้วะ ลองปรับมืดดิ พิมพ์ไงวะ time set 5,000เหรอ มันยิ่งดึกไหมเนี่ยฮะ เที่ยงอยู่เลย เออเอ้ยสวยอยู่ เออปักไฟด้านนอกไม่ได้ปักเลย แอบเปิดมอนไว้เปล่าวะ ฮะฮะ อุ้ย อ่า เฮ้ยสวยว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ อืมอืม อ่า อันนี้ก็เพิ่งโหลด Minecraft เสร็จเมื่อกี้นะน่าจะคิดถึงเนาะ ก็เลยลองกลับมาเล่น ทีนี้ตอนแรกๆที่มันโหลดมันโหลดไม่ได้ก็เลยท้อ ก็เลยไม่โหลด พอมาโหลดคือเหมือนไม่ได้โหลดอะเหมือนฮามาชิมัน เหมือนมันมีปัญหาไง โอ้ยสวยสวย มันมีปัญหาก็เลย ไม่ได้ เขาเรียกไง